สวัสดีครับ อาจารย์โต้งนะครับ ผู้แนะนำคือน้องหมู พันวิราธาตุมณีครับ วันนี้จะมาคุยเรื่อง เก้าจุดเด่นของ Successmore นะครับ ว่ามีจุดเด่นอะไรบ้าง <coughs> บริษัท Successmore เป็นบริษัทของคนไทยนะครับ ซึ่งก่อตั้งโดยคุณหมอ สิทธวีเกียรติชวนันท์นะครับ ร่วมมือกับ ซี อี โอ นพกิจนิธิเลิศวิจิตรนะครับสองท่านนี้ได้มีอุดมการณ์นะมีวิสัยทัศน์ เพราะผู้ผู้ก่อตั้งเป็นผู้บริหารบริษัทเองนะครับ และบริษัทเราได้เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งหมายถึงความมั่นคงที่จะอยู่กับเราไปอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็คุณหมอมีความรู้มีประสบการณ์ทั้งทางด้านงานเครือข่ายนะเคยประสบความสำเร็จมีรายได้ สองจุดเจ็ด ล้านบาทต่อเดือนมาแล้ว และ อาจารย์นพ ซี อี โอ ของเราก็มีความรู้ทาง ด้านการพัฒนาบุคคลนะครับ ซึ่งจะทำให้เรา พัฒนาตัวเองที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ในอนาคตได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ วิสัยทัศน์ของสองท่านนี้นะครับ ด้วยแรงบันดาลใจที่อยากจะให้ ผู้คนนะครับเป็นหลักล้านคนเนี่ยได้ประสบความสำเร็จนะครับ มีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็มีสุขภาพที่ดีนะจึงได้ก่อตั้งบริษัทนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ บริษัทได้ขยายสาขาไป สามสิบสาม สาขา แล้ว ขยายไป เจ็ด ประเทศทั่ว เอ อี ซี แล้วตอนนี้นะครับ ซึ่ง แถบเอเชียของเรานี้นะ แล้วก็ ในแต่ละสาขาที่บริษัท ไปเปิดนะครับ บริษัทลงทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โดยที่ นักธุรกิจไม่จำเป็นจะต้องมาลงทุน เปิดสาขาเองหรือเป็นแฟรนไชส์ลักษณะนั้นนะครับ และเรายังมีสินค้าที่หลากหลายนะซึ่งตอบโจทย์ ผู้บริโภคทุก วัยทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ ตั้งแต่วัยเด็กยันวัยผู้ใหญ่มีของ สินค้า เจ็ดหมวดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมสำหรับ บำรุงเพื่อสุขภาพนะครับ ของใช้ส่วนตัว เครื่องสำอาง ของใช้ภายในบ้าน ปุ๋ย หรือสินค้านวัตกรรมอย่างเช่นเครื่องทำน้ำแร่ แล้วก็ยังมีสินค้าที่เป็น สินค้าจากบริษัทอื่นที่เข้ามาร่วมรายการของเราเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ บริษัทได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์อยู่ตลอดเวลา ซึ่งจะเป็นสินค้านวัตกรรม ซึ่งอยู่ในเทรนด์ของโลกนะซึ่ง ทำให้พวกเราเนี่ย นักธุรกิจที่จะเข้ามาร่วมใน ธุรกิจเครือข่ายของ Successmore นะครับ ลงทุนน้อยนะครับ แล้วก็ท่านสามารถสร้างรายได้ที่ไม่มีขีดจำกัดเลยทีเดียว เพราะว่าแผนการตลาดนี่เป็นแผนการตลาดแนวใหม่นะครับ ซึ่งเป็นแผนแบบ binary ที่จะทำให้นักธุรกิจทุกท่านนะครับ ก้าวขึ้นสู่ความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว และก็มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ แถมยังมีระบบ เอส แอล เอ ที่จะช่วยเหลือเรานะครับทุก ทุกคนนะครับ ทั้งบริษัทมีระบบเดียวกันหมดเลย เราเรียกว่า one company one system นะ บริษัทก็ยังมีการพัฒนากลยุทธ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือในการเครื่องมือสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube แล้วก็ Facebook แล้วก็อีกมากมายนะครับ แล้วก็มีแอปพลิเคชันที่ให้เราใช้งานได้อย่างรวดเร็ว และ ในไวๆนี้ก็จะจะได้ใช้แอปพลิเคชัน ซึ่งบริษัทลงทุนอย่างมหาศาลเลยในเรื่องนี้นะครับ เราก็ และก็ที่สุดแล้วเราก็อยู่ในได้อยู่ในสังคมที่ดีนะครับ สังคมแห่งการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา ซึ่ง จะทำให้เราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ในเครือข่าย Successmore ครับ สวัสดีครับ